สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วก็กินแซ่บแบบนุชจ้า มื้อนี้นุชสิพามากิน อ่า จุเสือร้องไห้แม่จ้ะ ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบเด้อจ้ะเด้อ นุชเคยซื้อมากินแล้วจ้ะ มันอั่นมันเหนียวก็เลยบ่อยากซื้อมากินเห็นไหม บัดนี้เอ้อเห็นเขากินก็เลยคิดอยากว่า ลองซิมเบิ่งก่อนนะว่ามันสิเหนียวอีกบ่พี่น้องบ่ได้ซิม <laughs> ก็เฮ็ดแล้วก็มากินเลยเห็นไหมจ้ะ เหนียวอยู่พี่น้อง มันเหนียว ก็สิได้ไปย่างน่ะ ที่เหลือน่ะ เหนียว ต้องลาบ เหนียวพี่น้อง เสียดายเงิน แค่ได้กับใส่นั่นนี่ <laughs> แค่นี้แต่ลาบ สับตอนน้อยๆ แม่ค้าตัวขายอีกแล้ว เหนียว อันนี้ จะตำปึง แจ่วขม แซ่บ เหนียว บ่สมกับอยากกินพี่น้อง อืม คือกันเบิดตอนไหนก็คือกันเบิด แต่ต้องเอาไปลาบ ว่าซั่นเนาะ ไปกันเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า